ศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดสถานีตำรวจภูธรเมืองตรังจัดนำร่องโครงการบ้านสีขาวปลอดยาเสพติด กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยรวมกลุ่มเพื่อคัดค้านการยื่นเสนอพรบปรองดองต่อรัฐสภารายละเอียดของข่าวติดตามได้จากปฏิพลอัยราธนารักษ์สายชนธรรมกุลในข่าวตรังยามบ่าย ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามชมข่าวตรังยามบ่ายนะคะประจำวันศุกร์ที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2555 ค่ะกับดิฉันสายชนธรรมกุลนะคะแล้วก็คุณปฏิพลอัยราธนารักษ์ค่ะ
ครับผมก็ติดตามความเคลื่อนไหวของข่าวสารที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดตรังนะครับ
ใช่แล้วค่ะก็วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นต้นเดือนแรกนะคะอะไรดีๆก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายในจังหวัดตรังค่ะซึ่งวันนี้นะคะศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดค่ะก็ทางสถานีตำรวจภูธรเมืองตรังนะคะก็เปิดโครงการบ้านสีขาวหรือว่าชุมชนสีขาวค่ะนำร่องชุมชนปลอดสารปลอดยาเสพติดนะคะซึ่งนำร่องเป็นแห่งแรกในจังหวัดตรังค่ะ นายธีรยุทธ์เอี่ยมตระกูลนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดโครงการบ้านสีขาวที่หมู่บ้านโคกถินหมู่ที่ 6 ตำบลนายงใต้อำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะโดยศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดสถานีตำรวจภูธรเมืองตรังได้ทำการคัดเลือกชุมชนแห่งนี้นะคะเนื่องจากเป็นชุมชนที่ปราศจากยาเสพติดค่ะทั้งพื้นที่เลยแล้วก็เป็นแห่งแรกของจังหวัดตรังด้วยนะคะโดยตัวแทนในชุมชนก็ได้กล่าวคำปฏิญาณตนในการไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อให้ชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรมโดยการกำหนดมาตรการทางสังคมมาบังคับใช้กับคนในชุมชนอย่างต่อเนื่องแล้วก็จริงจังค่ะมีการกำหนดสัญลักษณ์เป็นป้ายข้อความ บ้านสีขาวนะคะติดที่หน้าบ้านเพื่อประกาศให้ประชาชนนี้นะคะทราบถึงครอบครัวที่ปราศจากยาเสพติดแล้วก็ส่วนครอบครัวที่เกี่ยวข้องหรือมีพฤติการนะคะก็จะไม่ได้รับป้ายดังกล่าวด้วยค่ะแล้วก็จะมีการใช้มาตรการทางสังคมแล้วก็กฎหมายดำเนินการกับกลุ่มบุคคลดังกล่าวนะคะซึ่งหากแต่ละครอบครัวในชุมชนนะคะได้รับป้ายสีขาวจนครบทั้งชุมชนแล้วก็จะมีป้ายใหญ่นะคะติดว่าเป็นชุมชนสีขาวค่ะซึ่งก็พื้นที่เป้าหมายนะคะที่สถานีตำรวจภูธรเมืองตรังนะคะจะดำเนินการก็ภายในปีนี้ก็มีทั้งหมด 20 หมู่บ้านต่อชุมชนด้วยค่ะ
เหมือนจะเป็นการการันตีแล้วก็สกรีนในตัวด้วยว่าหมู่บ้านนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ให้ความสำคัญในเรื่องของการตระหนักในการที่จะป้องกันเรื่องของพิษภัยยาเสพติดต่างๆ
ใช่แล้วเขาบอกว่านะคะถ้าเกิดตรวจพบว่ามียาเสพติดในพื้นที่แม้แต่เล็กน้อยนะคะก็จะเอาป้ายคืนด้วย
<laughs> แบบรีบขอรีบคืน
ใช่ ขอรีบคืนเลยซึ่งท่านผู้ว่าก็บอกว่าก็อยากให้ทุกคนช่วยกันดูแลท่านยกให้ลูกบ้านทุกคนนะคะประชาชนทุกคนเป็นผู้ว่าให้ว่ากันในเรื่องของยาเสพติดแล้วก็ช่วยกันดูแลด้วย
ตรวจสอบกันไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาละครับจากชุมชนนะครับมาดูในเรื่องของเยาวชนบ้างนะครับเพราะเยาวชนก็เป็นส่วนสำคัญนะครับในการที่จะ
ค่ะ
ปราศจากเรื่องของยาเสพติดถ้าเยาวชนเนี่ยนะครับบริสุทธิ์นะครับในเรื่องของยาเสพติดมาสังคมก็เข้มแข็งนะครับเอาละครับจังหวัดตรังครับจัดการในเรื่องของโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับเข้าค่ายเยาวชนต้นกล้านะครับทั้งนี้เพื่อที่จะให้เยาวชนเนี่ยให้พ้นภัยในเรื่องของยาเสพติดครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่วิทยาลัยลูกผู้ชายครับกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอเมืองจังหวัดตรังนายอมรเศรษฐ์สุวรรณมาศนะครับปลัดจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีปิดค่ายโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ายเยาวชนต้นกล้าทั้งนี้เพื่อบำบัดฟื้นฟูและพัฒนาสมรรถภาพนะครับผู้เสพยาเสพติดแบบบูรณาการโครงการนี้ครับได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลในการฟื้นฟูและการนำผู้เสพยาเสพติดเข้าสู่ระบบบำบัดฟื้นฟูนะครับสมรรถภาพทั้งทางเรื่องของร่างกายนะครับและก็จิตใจให้มีความเข้มแข็งเพื่อที่จะเลิกพฤติกรรมที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับและก็เป็นที่รักที่พึ่งของครอบครัวรวมทั้งสามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมในสังคมได้เป็นอย่างดีและก็ภาคภูมิใจซึ่งกิจกรรมนี้นะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่
ค่ะ อืม
23 พฤษภาคมถึง 31 พฤษภาคม 2555 มีผู้เข้าค่ายบำบัดจำนวน 80 คน มีผู้ปกครองและก็ญาติของผู้เข้าร่วมรับการบำบัดรวมในพิธีปิดเนี่ยนะครับพร้อมผูกข้อมือรับขวัญผู้เข้ารับการบำบัดให้มีกำลังใจในการรับบำบัดฟื้นฟูและพัฒนาสมรรถภาพของผู้เสพยาเสพติดแบบบูรณาการและเพื่อดำรงชีวิตในสังคมต่อไปครับ
ค่ะ
ไปฟังเสียงกันครับ
ลูกไปยุ่งแล้วเสียใจมากแต่ว่าลูกจะกลับไปยุ่งแล้ว พอที่ผ่านมาแม่ก็เสียใจมามากแล้วถึงไม่อยากให้ลูกกลับไปยุ่งอีกเลยค่ะ ค่ะให้ไปลูกได้ถ้าเบ้อ คนเป็นแม่ถึงมีแต่แม่เขาพอไม่มีอ่ะ ค่ะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่เป็นความรู้สึกของผู้ปกครองนะ
ก็ ค่ะ
หัวอกของคนเป็นแม่
ก็ไม่อยากให้ลูกไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะค่ะมาที่เรื่องของความน่ารักกันบ้างนะคะความเป็นตำรวจนี่ก็ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องของเขาเรียกว่าจับโจรผู้ร้ายอย่างเดียวนะคะตอนนี้ค่ะทางตำรวจภูธรจังหวัดตรังนะคะก็จัดโครงการจราจรน้ำหวานค่ะเพื่อเสริมสร้างวินัยการจราจรในรูปแบบใหม่ค่ะ
ครับ
ที่ห้องประชุมตำรวจภูธรจังหวัดตรังนะคะพลตำรวจตรีสาครทองมุนีค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังพร้อมด้วยพันตำรวจเอกนเรศอินพรหมนะคะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะร่วมการแถลงข่าวนะคะเปิดโครงการใหม่ในการเสริมสร้างวินัยและก็ลดอุบัติเหตุทางถนนกับโครงการจราจรน้ำหวานค่ะเนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะก็เกิดปัญหาการจราจรที่แออัดแล้วก็การจราจรติดขัดในเขตเทศบาลนครตรังแหล่งชุมชนหน้าสถานศึกษานะคะโดยเฉพาะในช่วงโมงเร่งด่วนค่ะรวมทั้งการขาดวินัยในการขับขี่ของผู้คนนะคะส่งผลให้สถิติการเกิดอุบัติเหตุเพิ่มขึ้น ดังนั้นนะคะจึงได้ทำโครงการจราจรน้ำหวานขึ้นนะคะเพื่อช่วยสนับสนุนและก็อำนวยความสะดวกด้านการจราจรด้วยค่ะเป็นกำลังเสริมกำลังจราจรที่มีอยู่เดิมนะคะให้มีความคล่องตัวยิ่งขึ้นค่ะโดยแนวคิดที่นำข้าราชการตำรวจหญิงนะคะมาทำหน้าที่ด้านการจราจรนั้นนะคะก็เนื่องจากว่าสตรีนะคะมีบุคลิกที่สุภาพอ่อนโยนแล้วก็จะช่วยสร้างบริการที่ประทับใจแล้วก็เสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตำรวจค่ะลดช่องว่างแล้วก็สร้างความเข้าใจอันดีระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับประชาชนนะคะสำหรับชุดจราจรน้ำหวานนี้นะคะก็ประกอบด้วยข้าราชการตำรวจหญิงนะคะสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดตรังจำนวน13คนค่ะชั้นตั้งแต่ชั้นยศตั้งแต่10ตำรวจโท ไปจนถึงร้อยตำรวจเอกนะคะที่ได้ทำการฝึกฝนมาแล้วแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่โดยจะเริ่มในวันที่5มิถุนายนนี้ค่ะซึ่งจะไปอำนวยความสะดวกด้านการจราจรที่ก็จะเน้นการสถานศึกษาค่ะ
หนูจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งและให้ดีที่สุดค่ะ ในการ ช่วยเหลือนักเรียนข้ามถนนหรือ จราจรเส้นทางถนนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นความรู้สึกนะคะใช่ค่ะเป็นการเอาจราจรผู้หญิงมาเป็นจราจรผู้หญิงแทน
จราจรน้ำหวาน เห็นแล้ว รู้สึกว่านุ่มนวลนะครับแล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศเวลาเราการจราจรติดขัดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พอได้เห็นภาพสวยๆงามๆแล้วมันก็สดชื่นนะฮะ
ใช่แต่เขาก็บอกว่า
รถจะได้ติดแบบสบายใจ
ไม่แน่นะอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการรถชนท้ายมากยิ่งขึ้นหรือเปล่าคนมองตำรวจคือเราไปสอบถามมาแล้วว่าวันนั้นเมื่อวานนี้นะคะเขาก็ได้มีการเขาเรียกว่าลงพื้นที่จริงในการปฏิบัติหน้าที่เขาบอกว่ามีนะคะบางคนขับรถเปิดกระจกเอากล้องถ่ายรูปมาถ่ายรูปเลยเพราะว่าแบบแหมเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีในการขับขี่รถด้วยนะคะ
เพราะว่าคนมองเยอะไง ครับ ทำให้พ่อบ้านไปส่งลูกไปโรงเรียนมากขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะค่ะก็
ไปติดตาม ข่าวต่อกันเลยครับ
ค่ะ
จังหวัดตรังครับจัดประชุมโครงการพัฒนาศักยภาพสถาบันเกษตรกรนะครับเพื่อที่จะรักษาเสถียรภาพราคายางครับ ที่ห้องประชุมสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางพาราตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังนายธีรยุทธ์เอี่ยมตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการโครงการพัฒนาศักยภาพสถาบันเกษตรกรเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางโดยคณะกรรมการที่เข้าร่วมประชุมประกอบไปด้วยนายพานุมาตรตั้นสูนะครับผู้อำนวยการสำนักงานธกส.จังหวัดตรังนะครับผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางจังหวัดตรังเกษตรและสหกรณ์จังหวัดตรังเกษตรจังหวัดสหกรณ์จังหวัดหัวหน้าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดและผู้แทนสถาบันเกษตรกรเข้าร่วมประชุมพิจารณาคุณสมบัติของสถาบันเกษตรกรเพื่อพิจารณาอนุมัติให้เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพสถาบันเกษตรกรเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางในพื้นที่จังหวัดตรังครับซึ่งขณะนี้ครับในพื้นที่จังหวัดตรังนั้นมีสถาบันเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการและจำนวน 18 สถาบันเป็นวงเงิน 257 ล้าน8แสนบาทนะครับและในที่ประชุมครั้งนี้ครับก็ได้มีการอนุมัติสถาบันเกษตรกรเพิ่มเติมอีกนะครับ 11 สถาบันประกอบไปด้วยสกย.บ้านหนองเอื้องนะครับจำกัดสกย.ทุ่งใหญ่พัฒนาจำกัดสกย.บ้านไร่ควรจำกัดสกย.ทุ่งไทรทองจำกัดสกย.บ้านหนองว่าจำกัดสกย.บ้านในเขาจำกัดสกย.บ้านยวนโปะจำกัดสกย.นะครับวังเจริญจำกัดและก็สกย.บ้านชัยภักดีจำกัด มีสกกใช่ไหมครับ
ค่ะ
สุภักนิมิตวังวิเศษจำกัดและก็สกยบ้านบางดีจำกัดซึ่งทางคณะทำงานเนี่ยก็จะเสนออนุมัติเป็นวงเงิน53 ล้าน7แสนบาทนะครับนายพานุมาตรตั้นสูนะครับผู้อำนวยการสำนักงานธกส.จังหวัดตรังในฐานะอนุกรรมการได้กล่าวถึงที่มาของโครงการพัฒนาศักยภาพสถาบันเกษตรกรเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางว่าหลังจากคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบและมีการอนุมัติโครงการตามที่คณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาตินะครับกนย.เนี่ยนะครับเสนอโดยสนับสนุนสินเชื่อปลอดดอกเบี้ยปลอดดอกเบี้ยให้แก่สถาบันเกษตรกรเพื่อซื้อยางจากสมาชิกนำมาแปรรูปและเก็บรักษาเพื่อชะลอการออกสู่ตลาดในช่วงที่ราคายางผันผวนรวมทั้งเพื่อพัฒนาศักยภาพสถาบันเกษตรกรในการรักษาเสถียรภาพราคายางโดยสนับสนุนวงเงินใช้รับซื้อน้ำยางสดยางแผ่นดิบนะครับยางก้นถ้วยมาแปรรูปหรือส่งขายให้องค์การสวนยางนำไปแปรรูปเป็นน้ำยางข้นยางแผ่นรมควันยางแท่งรมควันอัดก้อนทำให้สถาบันเกษตรกรองค์การสวนยางนะครับ
ค่ะ
สามารถเก็บรักษายางไว้ได้เพื่อที่จะรอจำหน่ายเมื่อราคาเหมาะสมหรือสิ้นสุดโครงการซึ่งมีระยะเวลาดำเนินงานของโครงการตั้งแต่มกราคม 2555 นะครับถึง
ค่ะ
31 มีนาคม 2556 วงเงินดำเนินการกระทรวงการคลังโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยร้อยละ0แก่สถาบันเกษตรกร 5,000 ล้านบาทและองค์การสวนยางนะครับ 10,000 ล้านบาทรวมทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ
15,000 ล้านบาท สำหรับสถาบันเกษตรกรใดเนี่ยนะครับที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ยื่นไปสมัครได้ที่สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางทุกพื้นที่จนถึง 31 มีนาคม 2556
โอ
ก็เป็นการบูรณาการร่วมกันนะครับ
้ ใช่ค่ะเราจะได้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางด้วยนะคะมา